สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK มาแนะนำให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมกับ Honda Accord ค่ะทุกท่าน รุ่นไฟท้ายก้อนเดียวนะคะ เป็นรถยนต์ปี 94 ค่ะ เครื่องยนต์หัวฉีด F22B เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนเลยค่ะทุกท่าน E20 9195 นะคะ ได้หมดเลยเนาะเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ราคาคันนี้นะคะทุกท่านอยู่ที่ 69,000 บาทค่ะ ภายในสวยนะคะ ภายนอกเป็นสีเขียวนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 นะคะ หน้า 8 หลัง 9 ไฟหรี่กันชนแท้ ตัดหมอกหลังแท้นะคะ กันสาดแท้ค่ะทุกท่าน พรมหมากรุกนะคะ ซ้ายขวาไม่ดังค่ะรถจัดทรงมาแบบหล่อๆนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าใช้งานได้ครบค่ะทุกท่าน ปรับไฟฟ้าได้นะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้ปกติไม่มีปัญหาต่อการใช้งานค่ะ ภาษีพรบนะคะ ปี 64 ค่ะทุกท่าน 69,000 บาทนะคะ Honda Accord ไฟท้ายก้อนเดียว ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่กรุงเทพมหานคร อิสรภาพวงเวียนใหญ่นะคะทุกท่าน ติดต่อผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน